ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็รู้แล้วก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเกิดหรือเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน การดูในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด จะมีความละเอียดและแม่นยำสูงมาก จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดี จุดแข็งจุดอ่อนในดวงชะตาของเราเป็นอย่างไรนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะวิเคราะห์ในเรื่องของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ อยากจะรู้ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมีในเรือนมีดาวศุกร์มาทับลัคนาของคุณ แต่ดาวศุกร์ในที่นี้แปลว่าหมายถึงในเรื่องของญาติ หมายถึงในเรื่องของทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภ ฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะต้องได้สัมพันธ์ในเรื่อง สองสาม เรื่องนี้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงของปักแรกของเดือนกันยายนนี้ เช่น คุณอาจจะมีญาติผู้ใหญ่หรือเอ่อวงวานในเรื่องของเครือญาติจะมีโอกาสได้พบได้เจอหรือว่าได้เข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมี หรืออยากจะได้ทรัพย์สินอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้มันมาอย่างแน่นอนไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์อื่นๆเชื่อว่าในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่ามีเอ่อเรื่องราวต่างๆที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนมั่นใจเลยนะครับ เพราะว่าโดยภพและก็เรือนชะตาของคุณเนี่ยตอนนี้ดาวหลายๆดวงนะครับมีอย่างน้อยประมาณ เจ็ดถึงแปด ดวงโคจรตกในเรือนชะตาที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับฉะนั้นเรื่องของทรัพย์สินเอ่ยเรื่องของญาติเอ่ยหรือเรื่องของโชคลาภเอ่ยโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภหรือจะได้ทรัพย์สินมามีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคหรืออยากจะถูกหวยถูกรางวัลผมแนะนำให้ลองซื้อเลขที่อยู่อาศัยเลขที่บ้านที่คุณอยู่ถ้า ไม่ใช่เลขนี้ก็อาจจะเป็นอายุของคุณแม่นะครับหรือไม่ก็พศเกิดของคุณแม่ก็ได้โอกาสที่จะมีรางวัลใหญ่ที่มีโอกาสที่จะได้มันมามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับหากมองถึงในเรื่องของการงาน <coughs> ตำแหน่งดาวอังคารหรือตำแหน่งดาวการงานของคุณตอนนี้อยู่ในเรือนชะตาที่ดีแต่ก็กอดกับดาวมฤตยูด้วยเช่นกันฉะนั้นงานของคุณถ้าเป็นงานที่ถูกกับดวงจะถือว่าทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีเลยทีเดียวนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎโดยพื้นดวงเนี่ยเป็นคนรักอิสระมากไม่ชอบให้ใครมาบังคับฉะนั้นหากคุณทำงานที่มันมีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆมันจะอึดอัดแล้วคุณก็จะทำได้ไม่นานนะครับอาจจะปีสองปีเปลี่ยนปีสองปีเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยทีเดียวถ้าคุณทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่งดาวการงานให้คุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่าตอนนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำรับราชการหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจตอนนี้งานของคุณมีเข้ามาเรื่อยๆถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาที่ทำให้คุณต้องกังวลใจแต่อย่างใดแต่ถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานช่วงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็ยังถือว่าเอ่อเปลี่ยนแล้วได้ดีหรือเปลี่ยนแล้วมีคุณสำหรับตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ตำแหน่งการเงินคือดาวอาทิตย์แต่ว่าอยู่ในเรือนชะตาของตนเองนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะหาเงินหรือหมุนเงินได้ในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนแต่คนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องของการเงินคือมีดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินอาทิตย์คือธาตุไฟฉะนั้นทรัพย์ร้อนครับมีโอกาสที่จะได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปก็ต้องเสียไปเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องเป็นอย่างนี้คือได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปแต่มั่นใจว่าในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนเนี้ย ตำแหน่งการเงินของคุณให้คุณ ฉะนั้นการที่คุณได้อะไรมาที่เกี่ยวข้องกับรายได้ผลตอบแทนกำไรต่างๆก็ยังมีเรื่องที่จะต้องจ่ายไป แต่ยังเชื่อว่ายังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่นะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งดาวความรักของคุณตกเรือนเสียหรือเรือนอรินั่นแปลว่าคุณกับแฟนคุณหรือคู่คุณอาจจะมีความระหองระแหงหรืออาจจะมีความคิดความอ่านไม่ค่อยตรงกันนักนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวอย่างน้อยจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าฉะนั้นถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ชีวิตแล้วผมอยากจะให้คุณพยายามนะครับประคับประคองความรักของคุณเนี่ยให้ได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะว่ามันเสียอีกหลายเดือนเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจแล้วก็มีเหตุผลมากพอนะครับผมว่าปัญหาเรื่องครอบครัวก็จะหมดไปแต่ถ้าคุณใจร้อนหรือแฟนคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะเกิดปัญหาเกิดความไม่ลงรอยกันและที่สุดมันก็ต้องเป็นปัญหา ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งการเลิกการหย่าร้างกันมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นยังไงพยายามรักษา มิตรภาพรักษาความสัมพันธ์ที่ดีที่คุณเคยใช้ชีวิตร่วมกันมามองแต่ด้านดีๆมองแต่ด้านบวกผมว่าเดี๋ยวเราก็จะก้าวผ่านในเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องความกังวลใจสำหรับคุณในช่วงนี้ก็น่าจะมีนะครับ <coughs> ความเครียดหรือความกังวลใจกับปัญหาร้อยแปดพันเก้าตอนนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่ความกังวลใจหรือปัญหาเนี้ยมันก็จะอยู่อีกนานหลายเดือนอย่างน้อยจนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติให้ได้หรือทำให้ได้ก็คือต้องพยายามละแล้วก็พยายามเลิกคิดกับปัญหาที่มันยังไม่เกิดหรือยังไม่มาหรือถ้าเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาที่คุณเคยเจอมาแล้วเคยผ่านมาแล้วคุณ delete ออกจากสมองของคุณไปได้ก็จะยิ่งดีเลยไม่ควรจะเอามาเก็บเอามาคิดหรือว่าเอามา ย้อนเวลากลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเพราะมันจะทำให้ขยะในสมองของคุณเยอะแยะและที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อตัวของคุณฉะนั้นความเครียดหรือความกังวลใจที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้พยายามตัดทิ้งไปบ้างผมว่ามันก็จะกลายเป็นเรื่องดีนะครับส่วนที่น่าจะ กังวลใจหรืออาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนั่นก็คือตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ครับคือญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายแหละถ้าท่านยังมีครอบครัวที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างน้อยจนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องคนแก่คนเฒ่าก็ต้องระวังมีคนจะเอาคุณไปกล่าวร้ายป้ายสีเอาไป ทำเรื่องเสียหายไปค้ำประกันแล้วก็โดนฟ้องนะครับฉะนั้นชื่อเสียงและความสำเร็จของคุณเนี่ยในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังจะไปเซ็นค้ำประกันใครก็ต้องเอ่อดูนะครับไม่ควรที่จะไปเซ็นค้ำกับคนที่เราไม่ไว้วางใจถึงแม้จะเป็นญาติโกโหติกาบางทีอาจจะทำให้เกิดปัญหากับเราในภายหลังก็ได้ฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ส่วนเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังหน่อยคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็มักจะเป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเอ่อเนื้องอกซีสต์และก็ปวดเอวปวดบ่าปวดหลังก็ต้องไปบริหารร่างกายดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากนะครับแต่ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสหรือรุนแรงแต่ประการใดฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกหรือต้องการดูดวงแบบละเอียดสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี Line ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ